สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเกม Genshin Impact นะคะ วันนี้เห็นจากชื่อคลิปก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าเราจะพาทุกคนไปปล้นแบงก์กันค่ะ ยังไงตามไปดูกันเลย จุดที่เราจะไปปล้นกันนะคะ ก็คือธนาคาร Northland Bank ในเมืองลี่เหีย ไม่ไกลไม่ไกลแห่งนี้นี่เองค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเจอหีบขอแวะแป๊บ วิธีการเดินทางไปแบงก์นะคะ ก็ให้สังเกตร้านจิวเวลรี่นะคะ ที่อยู่ตรงนี้ ที่บนแผนที่มันจะเป็นสัญลักษณ์ไอคอนรูปเพชรอะค่ะ
ジュエリーは品切れ中だが、珍しいものもあるよ。
แล้วเราก็จะขึ้นบันไดข้างๆร้านจิวเวลรี่ขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ตามมาเลย วนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขึ้นสะพานวนตรงสีแดงๆอะค่ะ ตรงนั้นอีกทีหนึ่ง ตรงนี้จะมียามอยู่ข้างหน้าธนาคารนะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปข้างในได้เลย นี่เราเข้ามาแล้ว หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หยุดนะอย่าขยับนี่คือการปล้น ไม่ใช่ละ ปล้นกันอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เป็นจุดที่บางคนอาจจะเคยเข้ามาดำเนินเนื้อเรื่อง quest กันแล้วหลายครั้ง แต่ว่าก็อาจจะยังไม่ทันสังเกตหรือว่าขึ้นมาสำรวจตรงนี้นะคะ ให้เราเดินขึ้นบันไดข้างๆเคาน์เตอร์มาเลยนะคะ แล้วเราก็จะเจอกับนี่เลย เราจะได้เงินทั้งหมด 200,000 โมล่านะคะ 200,000 นะคะเพื่อนๆไม่ใช่ 20,000 ก็เรียกได้ว่ารวยกันในชั่วพริบตานะคะ โอเค เรียบร้อย ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ